ครับก็สวัสดีนักศึกษานะครับทุกท่านนะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องบทที่สิบนะบทที่สิบคือการสื่อสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ซึ่งเราจะเห็นถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรเราจะนึกถึงการเขียน นะใช่ไหมครับ ข้อความต่างๆปากกาก็เขียนในกระดาษ แล้วก็ส่งนั่นเองนี่เป็นการสื่อสารนะนึกถึงจดหมายแล้วกันนะครับ ตัวนี้องค์ประกอบนะและความหมายของการสื่อสารนะครับ การสื่อสารเนี่ย communication เนี่ยนะครับว่ามาจากภาษาละตินว่าเป็น communicare นะ หรือ communica เขาบอกว่า หมายถึง to share คือกิจกรรมที่สื่อสาร เรียกว่าสารสนเทศบางอย่างผ่านการแลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึก การเอาใจใส่ทัศนคติ ความคาดหวังการรับรู้หรือคำสั่ง อาจเป็นคำพูดคุยการแสดงออกการเขียนพฤติกรรมหรือผ่านอุปกรณ์อื่นใดเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างสองคนขึ้นไปนะครับ องค์ประกอบการสื่อสาร communication component ครับ องค์ประกอบผู้สื่อสาร หนึ่ง ผู้ส่งสาร sender นะครับ สอง สารเรียกว่า message สาม สื่อเรียกว่า channel หรือ medium สี่ครับและผู้รับสารเรียกว่า receive หรือว่า recipient นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะ เป็นต้องเกิดในเวลาที่จำกัดหรือในพื้นที่ที่แคบ และการสื่อสารเกี่ยวข้องกับ ขั้นตอนสำคัญสามขั้นตอนคือ หนึ่ง การคิด นะครับ สอง การเข้ารหัส นะครับ สาม การถอดรหัส ในผู้ส่งสารนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของ โมเดลการสื่อสาร Communication Model นะครับเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกถูกนำเสนอโดยนะครับ Bruce Salmon นะครับเขาบอกว่าเป็นนักวิศวกรไฟฟ้านะครับ เมื่อปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้า สองสี่เก้าสองนั่นเอง ออกแบบเพื่อแสดงสะท้อนเห็นการทำงานของวิทยุและโทรทัศน์ ในงานที่เขาทำอยู่เป็นการจำลองนะครับการสื่อสารเชิงทฤษฎีคณิตศาสตร์เรียกว่า Math นะครับ Mathematical นะครับ Theory of Communication ซึ่งประกอบไปด้วยสี่องค์ประกอบที่สำคัญคือ หนึ่ง Sender Message Channel และ Receive นะ ตัวนี้คือโมเดลของการสื่อสารนะครับก็จะมีนะครับ information source นะครับนั่นมีในส่วนของ transmitter ใช่ไหมครับแล้วก็ message แล้วก็ signal นะครับ receive signal นะครับ noisy source นะครับแล้วก็ receive นะครับ destination นะครับแล้วก็ message นะครับ อธิบายดังนี้นะครับ สารคือ message นั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวอันที่มีความหมายแสดงออกมาโดยอาศัยภาษาหรือสัญลักษณ์ก็ตาม ที่สามารถทำให้เกิดการรับรู้ร่วมกันได้ สารจะเกิดขึ้น ได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ส่งสารเกิดความคิด ขึ้นและต้อง จะส่งหรือถ่ายทอดความคิดนั้นไปสู่การรับรู้ของผู้อื่น หรือว่าผู้รับสารนั่นเองนะ สารใน message ประกอบด้วยสามส่วนนะครับหนึ่งคือรหัสของสารเรียกว่า message code นะครับ รหัสอาจจะเป็นในส่วนของ language ภาษาหรือสัญลักษณ์เรียกว่า symbolic นะ symbolic ทั้งหลายนะครับแล้วก็สัญลักษณ์เรียกว่านะครับ signal นะครับ หรือที่เราใช้กัน นะครับอย่างเช่น คิว อาร์ code เนี่ยนะเป็นรหัสของสารนะ สองครับเนื้อหาของสารแล้วก็ message content นะครับ หนึ่งเขาบอกว่าสารประเภทข้อเท็จจริงนะครับสารที่รายงานให้ทราบถึงความจริงต่างๆที่มีอยู่ใน ทางโลก ทางกายภาพสองครับ สารประเภทข้อคิดเห็นสารที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจจากการประเมินของผู้ส่งสาร สามครับสารประเภทความรู้สึก พวกโคลง ฉัน กาบกลอนนวนิยายหรือเรื่องสั้น สามครับการจัดการเรียกว่า message treatment เนาะ สารอาจถูกจัดนะครับการโดยการเรียงลำดับความยากง่ายรูปแบบการใช้ภาษาเช่น สารในการโฆษณา การหาเสียงการรายงานนะครับ การนำความคิดมาแปลงเป็นสารนั้นมีเงื่อนไขมากมายใต้กระบวนการตัดสินใจอย่างเป็นระบบก่อนนะครับเริ่มต้นการสื่อสารสารที่จะปรากฏอาจมาจากความ รู้สึกนึกคิดความเชื่อประสบการณ์และข้อมูลดังกล่าวว่า ความผิด คนอื่นดังขุนเขาความผิดของเราเท่ากับเส้นผมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ บางคนเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ให้นึกถึงตรงนี้นะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เป็นความรู้สึกที่สำคัญนะครับมีกิจกรรม ชวนคิด ชื่อว่า Six Hat Thinking นะครับที่ฝึกให้ความรู้แต่ละเรื่อง นั้นนะครับ คิดกันได้หลายมุมแต่ละเรื่องนั้นนะครับ การคิดผ่านหมวกหกใบเคยได้ยินไหมครับ White Hat คือหมวกสี ขาวนะครับ ใช้ข้อมูลข่าวสารนะตัวนี้นะครับหมวกใบนี้นะแทน ข้อมูลข่าวสาร หมวกใบที่สองเรียกว่า Red Hat นะครับใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลัก เห็นไหม อืมอารมณ์ความรู้สึกโกรธเกลียดรักชอบหลงหรือไม่รู้สึกอะไรเลย สามครับ Black Hat นะครับนี่เป็นสีดำนะครับ ใช้ในการตั้งคำถามหรือตั้งข้อสงสัยในมุมลบทำไม เคยเห็น ผู้ปกครองไหมครับ เด็กจะซื้อของ ผู้ปกครองต้องให้ตั้งคำถามนะสิบข้อ ทำไมเพราะอะไรจึงถือซื้อของชิ้นนี้ครับเด็กร้องไห้ครับตั้งไปร้องไปตั้งไปร้องไปสุดท้ายเด็กก็ ไม่รู้เรื่องนี้ว่าทำไมเขาต้องตั้งโตมาถึงรู้ว่าต้องมีเหตุผลที่จะต้องซื้อของนะครับต้องเสียเงินต้องของชิ้นนี้มีความสำคัญอย่างไรอย่างนี้นะเป็นต้นนะครับ สี่ครับ Yellow hat สีเหลืองนะครับใช้ในการมองในแง่ดีนะครับและมีความหวังที่สีเหลืองคือความดีนั่นแหละใช่ไหมต่อมาครับ Green hat คือสีเขียวใช้ในการคิดอย่างสร้างสรรค์ thinking นั่นนะครับ หกครับ Blue hat อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับสีฟ้านะครับการควบคุมความคิดทั้งหมด ให้มองเห็นภาพรวมของการคิดใช่ไหม หมวกหกไปจะใช้หมวกไปไหนดีเนาะให้เลือกนะ ช่องทางการสื่อสารนะครับหรือสื่อคืออะไร ช่องทางการสื่อสารเรียกว่า Channel นะครับหรือว่าสื่อ มีเดียนะครับ ตัวกลางในการวิ่งจากผู้ส่งสารไปถึงผู้รับสารโดย ผู้รับสารจะ รับสารผ่าน เข้าสู่ช่องทางเรียกว่า Channel การ รับรู้ของมนุษย์โดยผ่านประสาทสัมผัสได้แก่การมองเห็นได้ยินได้กลิ่นสัมผัสและได้ลิ้มรสครับซึ่ง ต้องอยู่ ต่อหน้ากันนะครับแต่ถ้าอยู่ห่างไกลกันก็ตั้งต้องใช้สื่อเรียกว่า มีเดียนะครับหรือเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตที่เราพูดถึงนะครับอย่างเช่น Facebook ไลน์ นะ Twitter Instagram นะครับ การสื่อสารตามลักษณะสื่อแบ่งได้เป็นห้าประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง สื่อธรรมชาติได้แก่บรรยากาศที่อยู่รอบตัวมนุษย์อัน มีอยู่ตามธรรมชาติ สื่อมนุษย์ได้แก่บุคคลที่ทำหน้าที่เป็นสื่อ นำสื่อไปสู่ผู้รับเช่น คนนำสารนักเล่านิทานโฆษกล่าม สามครับสื่อสิ่งพิมพ์ได้แก่ สื่อทุกชนิดที่อาศัยเทคนิคการพิมพ์เช่น จุลสารนิตยสารวารสารหรือหนังสือและหนังสือพิมพ์เป็นต้นนะครับ สี่ครับสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้แก่สื่อที่พัฒนาโดยใช้ระบบกลไกทางวิทยุโทรทัศน์หรืออินเทอร์เน็ต ห้าครับ สื่อละคนได้แก่สื่อทำหน้าที่ในการทำสาร แต่ไม่อาจ จับได้นะครับเราเทศอย่างเช่น วัตถุจารึกสื่อพื้นบ้านเป็นต้น นะครับ อันนี้สื่อนะครับแบ่งตามลักษณะ เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทของสื่อที่ใช้ในงานประชาสัมพันธ์สื่อบุคคลนะครับ personal media คำพูดวาจาโทรศัพท์หรือประชุมอีเมลเป็นต้นนะครับสื่อมวลชนเรียกว่า mass media วิทยุกระจายเสียงหนังสือพิมพ์ newspaper radio ทั้งหลาย television โทร โทรทัศน์นะภาพยนตร์ movie journal ครับวารสารนิตยสาร magazine เนาะโปสเตอร์คือโปสเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็เหตุการณ์พิเศษ special events นะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ประเภทของสื่อใหม่ New Media นะครับหรือว่าสื่อที่ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์นะครับที่เป็นเว็บ สองจุดศูนย์ ขึ้นไปเว็บบล็อกทั้งหลายนะครับสื่อสังคมออนไลน์ Facebook Twitter Instagram Line นะครับแอปพลิเคชันเรียกว่า Google Form นะครับทั้งหลายเกมนะครับ mobile นะครับ Responsive ครับเว็บไซต์นะครับ ตัวแบบการสื่อสารนะครับ Model of Communication นะครับ การสื่อสาร มีแบบหลายรูปแบบมีทั้งสามแบบคือ หนึ่ง ตัวแบบทางเดี่ยว Linear Model นะครับ การสื่อสารที่เกิดขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับอย่างเช่นมีผู้ส่งสารมีผู้มีสารมีสารผู้มีผู้รับสารนะครับ มีการสื่อทั้งหลายนะครับอย่างเช่นใช้ตอบคำถามนี้ครับใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเป็นต้น ตัวที่สองครับ ตัวแบบสองสลับกันเรียกว่า interactive interactive นะครับโมเดลการสื่อสารที่เกิดการเข้ารหัสทั้งระหว่างผู้รับผู้ส่งโดยช่องทางของ Message และ Feedback แยกกันคนละเส้นทางชัดเจนคือกรอบแห่งประสบการณ์ สามครับแบบ พร้อมกันนะครับ Transaction นะครับ Now Model นะครับ เป็นการสื่อสารในสังคมที่ใช้คำว่าการสื่อสารว่า communication communicator นะครับ แห่งประสบการณ์ รวมของแต่ละคนซึ่งแต่ละช่วงเวลาจะมีการสื่อสารทั้งผู้รับผู้ส่งเกิดขึ้นตลอดเวลา ต่อมาครับ วิธีการสื่อสารการสื่อสารด้วยวาจาการพูดมีหลักในการพูดทักษะการพูดพูดแล้วมีหลักการพูดแล้วไม่มีหลักการสังเกตได้นะ การสื่อสารด้วยลายลักษณ์อักษรการเขียนชีวประวัติเขียนรายงานเขียนย่อความเขียนหนังสือตำราเขียน จุดๆนวนิยายก็ว่าไปนะครับ สามว่าการสื่อสารด้วยกิริยาท่าทาง ภาษากาย ท่าของเราแสดงถึงบอกอะไรได้ไหมหนึ่งยิ้มร้องไห้เหม่อลอย ซึมเศร้าหัวเราะ ร้องไห้เป็นต้นนะ ประเภทของการสื่อสารการสื่อสารภายในตนเองนะครับ นะครับ อย่างเช่นเขาเรียกว่าเป็น intrapersonal or self communication เช่นไม่นะเดี๋ยวอ้วนคือจะไม่ทานนั่นแหละนะครับสองการสื่อสารระหว่างบุคคล interpersonal communication เช่น อีกหน่อยสิเหลือเต็มเตาปิ้งเลยทำให้เราทานนะชวนเรากินนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับสามการสื่อสารแบบกลุ่ม group communication เรียกว่าเช่นตกลง จะไปหรือไม่ไปกันแน่นะสี่ครับการสื่อสารมวลชน mass communication ผมจะเลือก เลือกผมเถอะเดี๋ยวผมจะสร้างถนนเข้าหมู่บ้านให้เป็นต้น หลักสำคัญนะครับของการติดต่อสื่อสารนะครับความน่าเชื่อถือนะครับ จะต้องไม่มีความน่าเชื่อถือที่มันลดลงเด็ดขาดนะครับเรียกว่าเครดิตนะหรือที่เราเรียกว่า credibility นั่นเองนะครับ ความเหมาะสมกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมเอื้อนะครับ context เนื้อหาสาระเรียกว่า context นะครับ จะต้องมีเนื้อหาสาระที่ชัดเจนตรงไปตรงมา ความชัดเจนด้วยนะครับ clarity นะครับ มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ ไม่ติดไม่ขาดนั่นเองนะครับ ช่องทางในการสื่อสาร channel ก็คือจะต้อง มีความชัดเจนนะครับ ขีดความสามารถของผู้รับผู้รับก็ต้อง มีเรียกว่าอุปกรณ์ช่องทางที่ชัดเจนเหมือนกัน การสื่อสารระหว่างบุคคลคือเขาบอกว่า interpersonal นะคือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับเขาบอกว่า มันจะทำให้เราสามารถรู้เรื่องเข้าใจคนอื่นด้วย แล้วคนอื่นก็จะเข้าใจเราด้วยว่าเรามีความคิดยังไงนะครับ แล้วเราสามารถมันเป็นกระจกสามารถมองสะท้อนถึงตัวเราเองว่าเราขาดอะไรไป เราต้องปรับตัวเรื่องเกี่ยวกับทางด้านสังคมอะไรบ้าง ถ้าเรามีการสื่อสารน้อยเนี่ยครับการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็จะน้อยครับ ดังนั้นต้องสามารถคุยกับคนทุกระดับทุกระดับนะฮะต้องสามารถประมวล สรุปผลการสื่อสารได้ว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง คนนั้นมีความรู้สึกนึกคิดยังไง เราต้องปรับตัวตาม เราต้องรู้ว่าคนนี้เป็นยังไง ต้องคุยกับคนนี้ยังไง ต้องคุยกับอีกคนนั้นยังไงนะครับ ข้อมูลที่ได้มาในการสื่อสารระหว่างบุคคลนอกจากจะเป็นประโยชน์ในการปรับตัวเองแล้วยังแสดงเห็นว่าตัวเองมีความสามารถในการสื่อสารกับคนอื่น ยิ่งคุยกับคนได้มากขึ้นแสดงว่าเรามีความสามารถสื่อสารสูง การสื่อสารระหว่างบุคคลทำให้เกิดผลสามประการ ลดความกลัวในการติดต่อสื่อสารนะครับ มีความสอดคล้องกันระหว่างทัศนคติการแสดงออก สร้างความไว้วางใจกับผู้ติดต่อ อวัยวะสัมผัสเขาเรียกว่าเป็นทั้งประสาทสัมผัสทั้งห้าเนาะ receive นะครับ ชั่นนะครับ reception ตานะครับ ก็คือ eye หู ear nose จมูก ลิ้น tongue นะครับผนังเรียกว่า skin นะ ความรู้สึกจาก จักษุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหสัมผัส กายสัมผัสเห็นไหมฮะ ความรู้สึกจากการมองเห็นได้ยิน การได้กลิ่น การรู้รส การสัมผัส รูปแบบการส่งสัญ สัญญาณข้อมูลนะครับ แบบทิศทางเดียว one way หรือว่า simple pane นะครับ อย่างเช่นเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เมื่อก่อนไม่สามารถที่จะปฏิ ตอบโต้กันได้ ปฏิสัมพันธ์กันได้นะครับ มีมีช่องทางในการรับอย่างเดียว ต่อมาแบบ กึ่งทางคู่ half duplex เช่น การใช้สื่อ วิทยุสื่อสารหรือเว็บบอร์ดในการส่งข้อมูล นะครับ มีทั้งผู้รับผู้ส่งนะครับในเวลาเดียวกัน ไม่ได้ต้องผลักเป็นผู้รับผู้ส่ง นะครับ สามครับแบบทางคู่เรียกว่า full duplex นะครับ อย่างเช่นเว็บ สองจุดศูนย์ ขึ้นไปสามารถที่จะตอบโต้กันนะมีทั้งการส่งทั้งรับอื่นๆรวมถึง video conference ที่เราพูดถึง วิธีการสื่อสารนะครับ ย่อมมีความแตกต่างตามสื่อแต่ละแบบ วิธีการสื่อสารที่เหมาะสมเป็นสิ่งจำเป็น เพราะการสื่อสารช่องทางการสื่อสารให้เหมาะสมย่อมหมายถึงประสิทธิภาพในการสื่อสารนั่นเอง เช่นการโฆษณาของเด็ก เราจะต้องใช้ภาพเสียงเป็นหลักเพราะเด็กมันไม่สามารถอ่านหนังสือได้เป็นต้นนะครับ วิธีการสื่อสารต้องพิจารณาจากอะไร สารที่ต้องการสื่อ สื่อช่องทางมีอะไรให้ใช้บ้าง ผู้รับสารคือใคร ผู้ส่งสารคือใคร วงจรการสื่อสารเรียกว่า พี ดี ซี P อ่า Plan Do Check Act นะฮะบอกนะวางแผนการสื่อสารดำเนินการสื่อสารประเมินผลการสื่อสารปรับปรุงประเมินผลนะครับรูปแบบการสื่อสารด้วยวาจาประจักษ์เพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับ การพูดชี้แจงอย่างเป็นทางการเช่นหน้าเสาธงของครูใหญ่เห็นไหมการประชุมโต๊ะกลม ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน การอภิปรายผลกลุ่ม การประชุมหรือผู้ถือหุ้น ลดการประชุมนั่นเองนะฮะการอภิปรายนะครับถามตอบปัญหาของดารา การสนทนาอย่างเป็นทางการนะครับ การแสดงสาธิต การขายตรงนะครับแอมเบการประชุมเพื่อชี้แจงของพนักงานขาย การประชุมบรรยากาศสนุกของทหาร การประชุมเชิงปฏิบัติการ การเพาะเห็ดต้องทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการก็สอนให้ทำเลย ต้องเตรียมเชื้อก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การพูดที่ชุมชนหรือการหาเสียงนั่นเอง ปัจจัยส่งผลต่อประสิทธิภาพในการสื่อสาร ระดับความรู้เรียกว่า knowledge เช่น ไม่ควรสอนการใช้ค่าสถิติ มาทดสอบพื้นฐานกับนักเรียนประถม สอง ทัศนคติโดย attitude นะฮะ เช่น ไม่ควรพูดเรื่องความยุติธรรมหรือประชาธิปไตยกับคนใส่เสื้อสี สาม ระบบสังคมและวัฒนธรรม social culture system นะครับ เช่น ไม่ควรพูดเรื่องประชาธิปไตยในประเทศที่เป็นประเทศสังคมนิยมนะครับ หลักการเขียนเพื่อการสื่อสาร เจ็ด ซี เอส นะครับบอกว่า หนึ่ง มีความชัดเจนนะครับ clarity นะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ completeness นะครับ มีความรัดกุมและเข้าใจนะครับ concise นะครับ แล้วก็ความลึกถึงผู้อ่าน consideration นะมีความสุภาพ courtesy นะครับ มีความถูกต้อง correct นะครับ มีความเท็จจริง Concreteness นะครับ หลักทั่วไปของการเขียน หนึ่ง มีความชัดเจนของเรื่องราวในเนื้อหาสาระ สอง มีความสุภาพนะครับ สาม มีความกระชับ เนื้อหาไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป ไม่ฟุ่มเฟือยนะฮะ แล้วก็เน้นย้ำหรือสิ่งสนับสนุนข้อมูลที่จำเป็น รูปแบบการเขียนที่ดี มีแบบฟอร์มที่ถูกต้องเหมาะสม จะทำได้อย่างเรียบร้อยนะครับ บรรจุข้อมูลครบถ้วน มีความน่าเชื่อถือ ทันต่อเหตุการณ์ ใช้งานได้ดี ต้องอัปเดตด้วยนะ อย่าพูดเรื่อง ยี่สิบ ปีที่แล้วมาเล่า สาม ปีที่แล้วมาเล่า ห้าสิบ ปีที่แล้วมาเล่าอย่างนี้ไม่ได้ คนไม่รู้เรื่อง ข้อพึงระวังในการเขียนนะครับ มุ่งประเด็นน่าสนใจนะครับ ในประเด็นใดประเด็นหนึ่งเท่านั้น เนื้อหาครบถ้วน และไม่ตกประเด็นสำคัญที่ต้องการสื่อ จัดเรียงลำดับความสำคัญของเนื้อหา การให้เหตุผลอย่างสอดคล้องและเชื่อมโยงข้อมูลเป็นอย่างระเบียบ อย่างเป็นระเบียบนั่นเองนะฮะ การใช้ภาษาเขียนเป็นทางการตัวสะกดการันวรรคตอนถูกต้อง หลักสำหรับการพูดในที่ชุมชน ศึกษาค้นคว้าเรื่องที่จะพูดให้เข้าใจชัดเจน วิเคราะห์ความพร้อมของกลุ่มผู้ฟัง จัดลำดับเรื่องที่จะพูด ทำใจให้สบาย มีความเป็นกันเองกันกับผู้ฟัง พูดอย่างเป็นธรรมชาติมั่นใจอย่างกระทัดรัดนะครับ พูดพร้อมรอยยิ้ม มีชีวิตชีวาน่าสนใจ พูดด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายชัดเจน พูดคล่องฉะฉาน มีลีลาจังหวะรู้จักเน้นเสียง เสียงดังฟังชัด พูดอย่างสุภาพ เป็นมิตร ไม่อวดดี ท่าทีประกอบอย่างมีชีวิตชีวา ประสานตากับผู้ฟังบ้างในบางโอกาส อย่าก้มหน้าก้มตาพูดอย่างเดียวนะครับ หันไปมองว่าเขารู้สึกไงไม่ใช่คนง่วงจะนอนหลับบางคนหนีไปแล้วอย่างเงี้ย ไม่ควรพูดซ้ำซากวนไปวนมา รักษาเวลาในการพูด เตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะครับ การย่อความเราเรียกว่า précis อ่า précis นะครับเรียกว่าคือการรับสารที่มีประสิทธิภาพ การย่อความคือการถ่ายทอดความเข้าใจความสำคัญของเรื่องที่เก็บมาจากการอ่านการฟังโดยใช้ภาษาของเรา ส่วนประกอบบทความมักมีสองส่วน ใจความเป็นข้อความที่มีความสำคัญที่สุด ถ้าตัดข้อความออกจะไม่เข้าใจบทความนั้นเลยนะ หรือทำให้เนื้อหาสาระนั้นเปลี่ยนแปลงไป พลความเขาเรียกว่าเป็นความที่ขยายนะครับความให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนของพลความนั้นนะครับ จะขาดหายไปหรือตัดออกไปก็ไม่ทำให้เนื้อหาสาระนั้นเปลี่ยนไปนะครับ เนื้อหาของบทความมักมีสามลักษณะ ข้อเท็จจริง เช่น เขายิงธนูเข้าเป้า เข้าเป้าหมายนะ สอง ข้อคิดเห็น เช่น แม่นอย่างจับวาง แม่นมากนะคนนี้ยิงปุ๊บถูกทุกครั้ง สาม ข้อความแสดงอารมณ์ความรู้สึกเช่น ชอบจังคนเก่งอย่างนี้ใช่ไหม วิธีการย่อความ อ่านบทความที่จะย่อทั้งเรื่องให้เข้าใจ พยายามจับข้อคิดของผู้เขียน ความคิดทั้งหลายนะครับ ต้องการเสนอเรื่องใดเป็นสำคัญ จับใจความสำคัญของเรื่องได้โดยตั้งคำถามไว้ในใจ เช่นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เมื่อไรอย่างไรไม่ต้อง ทำไมอย่างไร นำความทั้งหมดที่จับได้มาเรียงเรียบเรียงใหม่ จบการนำเสนอครับ สวัสดีครับ